คุณมาค่ะวันนี้มาทายกันว่าเราจะพาเด็กๆไปไหนกัน นี่เฮงเฮงเขาเป็นหมาที่รู้เรื่องมากค่ะ มายืนรอที่รถเลย ส่วนคุณฮีโร่นี่คือต้องเดินไปเชิญมาค่ะ ก็จะมีอิดออดนิดหน่อยแต่จริงๆนี่คือเขาดีใจมากนะเขารู้ว่าจะได้ไปเที่ยว แต่เขาขอแกล้งพี่ๆหน่อย คุณเฮงเฮงก็ยังรออยู่ที่รถตรงทางขึ้นเลยค่ะ ฮีโร่เขาก็ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน เดินมากว่าจะถึงรถจังหวะนั่นเองค่ะนั่นฟ้าวไปแล้วค่ะ ฟ้าวอย่างเร็วค่ะ เล่นกับพี่ก่อนค่ะ แล้วดูท่าหลบ โผล่หางมา ไม่ยอมออกมาด้วย วิ่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ 5 นาที แต่ดีนะคะให้เขาเล่นเพราะเขาจะได้มีข้อต่อที่แข็งแรง มีกระดูกที่แข็งแรงและได้ออกกำลังด้วย คุณเฮงเฮงก็ยังรออยู่ที่รถพร้อมขึ้นค่ะ พร้อมขึ้นตั้งแต่เริ่มยังไม่ออกไปไหนเลยค่ะ นี่ก็จับนั่งประจำที่ค่ะ เบาะสีแดงนี่คือของคุณเฮงเฮงแล้วก็เบาะอันล่างคือของคุณฮีโร่เฮงเฮงเขาจะนั่งสูงหน่อยเพราะเขาต้องดูทางข้างบนค่ะ แล้วเราก็ขับรถมาถึงร้าน ไม่ใช่ร้านหมอนะคะ เป็นร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง ซึ่งมีคลินิกอยู่ด้านข้างด้วย แล้วก็ยังมีโรงแรมของคนอยู่ใกล้ๆด้วยค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านใหญ่อยู่ใกล้บ้านเลยค่ะ แล้วสองคนเนี่ยเขาเห็นเขาก็จะดีใจมากเลย เพราะเขาจำได้ว่าพี่ๆที่ร้านเนี้ยแจกขนม เขาจะไม่กลัวไม่เหมือนเวลาไปหาหมอที่ร้านหมอค่ะ อันนี้คือพร้อมที่จะเข้าไปในร้าน แม่ๆก็ไปเอารถเข็นมาค่ะ ให้น้องๆนั่ง นี่คุณฮีโร่ขึ้นก่อนเลย ตามด้วยคุณเฮงเฮงพร้อมเบาะรองค่ะ ร้านก็เขาก็อนุญาตให้เอาน้องหมาเข้าไปเลือกสินค้าได้ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ Pet Friendly มากๆ เพราะว่าเขาขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ แล้วดูความดีใจของสองคนนี้นะคะ เดี๋ยวก็เรียกคน เดี๋ยวก็เรียกตัวไม่เป็นไรนะคุณไม่ถือสาเนาะ เข้าไปในเขารู้ทางอย่างดีค่ะ ทักทายพี่ๆในร้าน พี่ๆในร้านก็จะจำได้ นี่กวาดตามองหาอาหารเม็ดพาวดี้ค่ะ เจอแล้วค่ะ พาวดี้รสเนื้อแกะที่น้องๆชอบเพราะว่าเม็ดเล็กมาก แล้วก็ไม่เค็ม มันดีต่อเจ้าของด้วยเพราะว่าน้องๆก็จะมีสุขภาพดีค่ะ โปรตีนแน่นๆเลย เม็ดเล็กๆ เหมาะกับชิวาวาตัวเล็กๆ ฟันเล็กๆค่ะ และเห็นว่าน้องๆอ่ะเขาจะมองหาที่พื้นตลอดเลย เดี๋ยวให้คุณทายดูว่ามองหาอะไร ส่วนนี้ก็เป็นโซนรถเข็นว่าอาทิตย์ก่อนที่ไปจันทร์นะคะ แม่ก็มาซื้อรถเข็นที่นี่แหละรถเข็นคันใหม่ ตอนนี้คือกำลังหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าขนมค่ะ snack ของน้องหมาที่เป็นเนื้อโปรตีนเพียวๆแบบไม่ปรุงรสค่ะ เขาก็ช่วยหาด้วยพร้อมก็ลุ้นไปว่าเมื่อไหร่พี่ๆที่ร้านเนี่ยจะมาแจกขนมของเขา นี่ และนั่น ก่อนที่จะจ่ายเงินค่ะ สายตา ของน้องสองตัวมองอะไรอยู่ที่พื้นอย่างใจจดใจจ่อ เอาไมค์ไปสัมภาษณ์ก็ไม่สนใจนะคะ แล้วคลิปนี้คือไม่ได้เปิดไมค์เหมือนเคย นี่ค่ะ ลูกคุณเจ้าของร้านค่ะ ลูกคุณแมวเจ้าของร้าน แล้วเราก็ไม่ลืมหยิบแปรงสีฟันและนี่คือขนมกับอาหารน้องหมาค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการรีวิวครั้งนี้